คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ถ้ามีใครมาใจดีกับเรา เราคงไม่มีวันลืมความประทับใจนี้ได้ลง ขณะเดียวกันเมื่อคุณใจดีกับใคร คุณก็คงอยากเห็นเขามีความสุข แต่ก็มีหลายครั้งที่ความดีของคุณถูกลืม มีหลายครั้งที่ทำดีด้วยไปแล้ว แต่เขากลับจำมันไม่ได้ ถ้าความใจดีของคุณถูกลืม คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะรับมือยังไง คุณจะคิดว่าไม่เป็นไร แต่ในใจยังเจ็บอยู่ หรือเปล่าครับ ต่อจากเรื่องราวเมื่อคืน ในถิ่นทุรกันดารของชนชาติสุดดื้อ เรียกได้ว่าเป็นชนชาติที่พระเจ้ารักมากๆ พระเจ้าทำเรื่องอัศจรรย์เยอะแยะมากมายเพื่อช่วยพวกเขา ไม่ว่าจะปลดพวกเขาจากการเป็นทาสของอียิปต์ และยังช่วยให้เขายึดตีเมืองต่างๆได้ชนะ และสร้างให้พวกเขาเป็นชนชาติที่มีจำนวนมากมายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า แต่ไฟพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ฉันใด ความลำบากก็พิสูจน์คนได้ฉันนั้น ถึงพระเจ้าจะช่วยพวกเขาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่พอพวกเขาต้องลำบากบ้าง ต้องเจอความกันดาร แทนที่จะเชื่อวางใจว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเขา พวกเขากลับบ่นถึงวันที่ยังเคยมีความอุดมสมบูรณ์ในอียิปต์ มีชีวิตสุขสบาย แม้ต้องแลกกับการเป็นทาสก็ตาม ถ้าคุณช่วยใครแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิต แล้วเขากลับมาบอกว่าคุณนั่นแหละ คือคนที่ทำให้เขาลำบาก คงตะลึงอ้าปากค้างไปเลยใช่ไหมครับ คงจะเสียใจไม่น้อย ในพระคัมภีร์ พระเจ้าก็บอกเหมือนกันครับว่า พระองค์เองก็เบื่อกับสิ่งที่พวกเขาทำต่อต้านพระองค์ แต่นั่นก็เทียบไม่ได้เลยกับความรักและความสัตย์ซื่อที่พระองค์มีต่อพระสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขา พระองค์อภัยให้เขา และช่วยเขาในทุกสถานการณ์ เราก็เหมือนกันครับ วันนี้เราอาจจะกำลังเป็นคนใจดีให้กับใครสักคนอยู่ แต่ถ้าหากการไม่รู้และการต่อต้านจากเขาทำให้เราเสียใจ อย่าหมดหวัง อย่าท้อแท้ อย่าโกรธเขาเลยนะครับ แต่ขอให้ทำแบบที่พระเจ้าทำ คือให้อภัยเขาและคอยช่วยเหลือเขา แสดงให้เขารู้ว่าไม่ว่ายังไง คุณก็จะไม่ทอดทิ้งเขา ไม่ใช่เพราะคุณรักหรือหวังดีกับเขาเท่านั้น แต่เพราะพระเจ้าทรงหวังดีกับเราก่อน และบางครั้งเราเองก็อาจจะเป็นคนนั้นที่ต่อต้านพระองค์โดยไม่รู้ตัวด้วยเหมือนกันครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดคือ วันนี้พระเจ้ายังอยู่กับเรา พระองค์ยังไม่ทรงทอดทิ้งเราไปไหนเลย เราเองก็จะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนกันครับ ก่อนนอนคืนนี้ ลองนึกถึงใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าเขากำลังถูกทอดทิ้ง หรือต้องอยู่ลำพัง และอธิษฐานเผื่อเขากัน ดีไหมครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ